ครับผมตอนนี้ก็อยู่กันนะครับ เพิ่มเติมคือความหล่อครับผม <laughs> โอเค อยู่พริตตี้สองสาวสวยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าว่าเขาชื่ออะไรบ้างมาจากไหนอะไรยังไงอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรวค่ะ จากทีมเคนด้าค่ะ
แป้งค่ะ จาก Kenda เหมือนกันค่ะ
อ่า น้องแพรกับน้องแป้งจากเคนด้านะครับ ภาพงานบรรยากาศในวันในวันนี้ครับ บรรยากาศภายในงานในวันนี้มีความรู้สึกยังไงมั่ง
เอ่อ ร้อนค่ะ แต่ว่าสนุก
ร้อนแต่สนุก
ใช่
แล้วอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย มีวิธีแบบคลายความร้อนไหม
มีก็กินน้ำเย็นๆแล้วก็
กินน้ำเย็นๆแค่นี้
ใช่ แล้วก็กินไอติม
โอเคอ่ะ
ค่ะ อากาศวันนี้ร้อนนะคะ แต่ว่าวิธีคลายความร้อนของแป้งนะคะก็เดินดูหนุ่มๆนักแข่งค่ะ
อ่ะ
เพื่อเป็นอาหารตาแล้วก็ชื่นใจด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็พิธีกรด้วยครับใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
โอเค <laughs> อวยอวยกันไปฮะ อ่ะงานในวันนี้เป็นงาน drift ซึ่งงาน drift เนี่ยเกียร์นี่สำคัญที่สุดแล้ว แล้วส่วนไหนในร่างกายของเรานี่คือแบบสำคัญที่สุดของเรา
เป็นบั้นท้ายแล้วกันค่ะ
ทำไมถึงเป็นบั้นท้ายฮะ
มันดูเซ็กซี่ดี
มันดูเซ็กซี่ดี ไหนยังไงเอ่ย
<laughs>
โอเค ผมอยู่ใกล้ๆก็คิดว่าเซ็กซี่มาก น้องอ้อม น้องอ้อม เฮ้ยไม่ใช่น้องอ้อม พี่อ้อม ไม่ได้มาสมหน้า มาคนต่อไป
ค่ะสำหรับแป้งนะคะก็เป็นหน้าอกค่ะเพราะว่ามันเป็นที่ดึงดูดนะคะไม่ต้องตีกรีดตาให้คมผู้ชายมองนมไม่ใช่หน้าค่ะ
ทำไมฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสาวๆพริตตี้ฮะสี่คนเลยฮะ เดี๋ยวมาถามชื่อน้องเดียวว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง โอเคครับ
ชื่อมิวค่ะ
น้องมิวฮะ
วินแอมค่ะ
อะไรครับ
วินแอม
วินแอมโอเค
ค่ะ
เฟิร์นค่ะ
เฟิร์นครับ
เบนโตะค่ะ
เป็นโตะโอเคครับผมบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใครพี่คะ
ก็วันนี้ดูคึกคักค่ะคึกคักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะคนก็มากันเยอะด้วยใช่
อืม ครับผม
บรรยากาศเหรอคะ
ครับผม
ภายนอกหรือภายในดี
ภายในเนี่ย
ภายในโอเคคือคืนอย่างที่พี่เขาบอกอะว่าร้อนแต่สนุก
คือคืนเลย ร้อนแต่สนุกเมามันกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
งานนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะมีเฉพาะคนไทยนะคะก็มีต่างชาติ
ครับ
มีสิงคโปร์ มีมาเลมีญี่ปุ่นนะคะ เท่าที่ทราบมาก็ประมาณนี้มีสเปน
ครับผม
มีอะไรอย่างงี้ มีทั้งฝรั่งโซนยุโรป
มีหลายสัญชาติกันเลยทีเดียว
ใช่มีหลายสัญชาติทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศในงานก็คือบอกได้เลยว่าคือแข่งกันดุเดือดมาก
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ครับผม
สู้กันไม่ถอยกันเลยทีเดียวค่ะ
คือ วี เอส กันขวดกันอย่างเมามันเลย
ใช่ค่ะ
เอ่องานในวันนี้นะครับ เป็นงาน drift ครับ งาน drift เนี่ยเกียร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของรถมากเลยนะฮะ แล้วส่วนสำคัญของเราในร่างกายของเราเนี่ย อะไรที่แบบว่าสำคัญที่สุดฮะอ่ะเดี๋ยวเริ่มกับคนนี้ก่อนเลย
ค่ะถ้าเป็นมิวนะเอาเป็นไม่ใช่อวัยวะละกันนะความรู้สึกละกันความรู้สึกของเราต้องสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนภายนอกรู้สึกกับเราอย่างไรทำตัวกับเราอย่างไรก็คือความรู้สึกของเราจะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างในชีวิตของเราใช่
ครับผม อ่า อ่า ครับ โคตรเฟี้ยวเลย
ลึกมาก
ลึกมากโอเคฮะ
สำหรับแอมเหรอคะแอมคิดว่าเออถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับเกียร์นะคะก็เหมือนกับแขนนะคะ
อ่า ฮะ ครับผมทำไมต้องเป็นแขนด้วย
ใช่ก็คือทุกอย่าง อย่างเกียร์เราก็ต้องใช้ทั้งความแข็งแรงใช่ไหมคะแขนเราก็เราก็ต้องใช้ความแข็งแรงเหมือนกันในการแบบบังคับหรืออะไรเงี้ยก็ใช่
ครับผม อ่า บังคับอะไรฮะ
บังคับเกียร์ค่ะบังคับในการ
บังคับเกียร์ครับผม
drift ในการโยกใช้แขนใช้แขน
โอเคครับผมอยู่นี้ผมตื่นเต้นมากเลยฮะ โอเค คนต่อไปฮะ
ถ้าสมมติรถยนต์ใช่ไหมเปรียบเทียบว่ารถยนต์เนี่ยเกียร์สำคัญ
อ่า ครับ
เกียร์โยกได้
อืม
ถ้าเป็นเราเป็นคนเรามีเอว เอวก็โยกได้เอวก็โยกได้
เอวก็โยกได้เหมือนกัน
เอวโยกมันกว่าเกียร์ด้วย
เอวโยกมันมาเกียร์ด้วย มันมันยังไงฮะ เดี๋ยวโยกให้ดูหน่อยฮะ
โอ้ยพี่ไม่ได้หรอกนิดนึงแล้วแล้วนี่มันเวลางานเวลางานเออ
คือชุดไม่ไม่ค่อยเอื้อมหน่วยด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่อยเอื้อมหน่วยค่ะ
อ่าโอเค คนต่อไปเลยครับ
ก็เอาเป็นถ้าเปรียบเทียบเกียร์ใช่ไหมคะ
อ่า
ไว้โยกหัวแล้วกันค่ะ
หัว
หัวเอาให้สุดไปเลย
เออหัวก็โยกได้เหมือนกันค่ะอ่าไม่ว่าจะเป็นเข้าออกอ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โยกเออประมาณนั้นหรือจะหมุนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเพื่อความสนุกเมามันนะคะ
หัวอะไร <laughs> ยกซ้ายยกขวา เออยกขึ้นยกลง อ่าได้ ใช่เหมือนเวลาเต้นไงใช่ไหมเออ
อ่าใช่แล้วเออ
อ่า ครับผมขาดไม่ได้เลยครับกับงานนี้สองสาวสุดเอ็กบลึมพึ่มเฮ้ยไม่ใช่
หรือเปล่าไม่เพิ่มค่ะยังไม่เพิ่มยังไม่
ฮึมเลย อ่าแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบะหมี่ค่ะ
บะหมี่อะไรครับ
เขียวชะม้อย
อ่าแล้วเราครับ
น้องลูกหมูค่ะ
น้องอะไรนะฮะ
ลูกหมูค่ะ
ลูกหมู บะหมี่กับลูกหมู เดี๋ยวขอถามประวัติชื่อก่อนมาไหนบะหมี่
แม่ตั้งให้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นบะหมี่ครับ
ทุกวันนี้ยังถามแม่ไม่ยังตอบไม่ได้เลย <laughs> แม่บอกไม่รู้เหมือนกัน
โอเคแล้วเราครับ
ลูกหมูค่ะตอนเด็กๆอ้วนอ้วนมาก
อ้วนมาก
ใช่อ้วนมาก
แล้วตอนแรกมีชื่อหรือเปล่า
ฮะ
ตอนแรกต้องไม่มีชื่อไงตอนแรกต้องไม่มีชื่อแล้วก็
ตอนอ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อลูกหมูอีกทีนึง
อ่า
อ่าว่างั้น
โตขึ้นมา
ตอนเด็กๆอ้วนไงโตขึ้นมาแม่ก็เลยบอกชื่อลูกหมูแหละน่ารักแล้ว
อ่า น่ารักจริงครับผม น่ารัก บรรยากาศภายในงานครับบะหมี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สนุกค่ะสนุกมากก็ตอนเที่ยงก็มีร้อนๆบ้างค่ะแต่ก็ช่ำๆบ้าง
อะไรฉ่ำ
จะแนน
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่นใช่ไหม
นมนมช่ำหมดอะ
บอกพิธีกรได้เดี๋ยวพิธีกรช่วย
ค่ะเช็คเช็คไปอีก
บรรยากาศเหรอคะชอบค่ะนักแข่งหล่อ
นักแข่งหล่อแล้วพิธีกรหล่อไหม
หล่อมาก
ขอบคุณครับ
อันนี้คือการชมกันเอง
อวยกันเอง
อันนี้หลังไมค์แน่เลย
อวยกันเองอวยกันเอง มาเข้าเรื่องเลยวันนี้เป็นงาน drift ครับบะหมี่
ใช่ค่ะ
เป็นงาน drift งาน drift เนี่ยเกียร์นี่สำคัญที่สุดแล้ว อ่าแล้วส่วนไหนของบะหมี่เนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะก็ของบะหมี่เหรอคะ
ครับผมพิธีกรก่อนก็ได้อ่ะ
ของหนูอะคะ อ่ะของหนูค่ะเป็นนมค่ะ
อ่ะ ทำไมฮะ
เพราะว่ามันดีสุดแล้วทั้งหนึ่งทั้งตัวรู้สึกรู้สึกดีสุดแล้วอะเนี่ยมันดีสุดแล้วจริงๆ
เจ๊ผู้ชายเดินมามองกล้องผู้ชายเดินมาทำไง <laughs> โอเคลูกหมูฮะ
ตัวเหรอรอยยิ้มมั้ง
รอยยิ้มเพราะอะไรฮะ
ใช่เพราะว่า แบบว่าตากล้องคนไหนมาขอถ่ายรูปเขาบอกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนั้นก็เด็กก็ยิ้มก็เลยบอกให้ยิ้มหน่อยเออยิ้มหน่อย
เดี๋ยวนะ แต่ยิ้ม แต่ยิ้มยิ้มน่ารักมากเลยยิ้มยิ้มให้กล้องเนี่ยฮะ ระวังระวังรถระวังรถ เห็นว่าผมนี่ดูแลอย่างดีเลยไงอากาศร้อนร้อนไหมฮะ
โอ้
ร้อนค่ะ
ร้อนไหมฮะ
ร้อนมากค่ะ
อ่าเรามีวิธีการแก้ยังไงอากาศร้อนอย่างนี้
อากาศร้อนอย่างนี้เหรอถ้าลูกหมูนะน้ำแข็งใสค่ะน้ำแข็งใสทั้งวัน
กินทั้งวันเลย
ใช่กินทั้งวันเลย
ชวนพี่กรณ์ไปกินได้นะ พี่กรณ์ก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> อาบะหมี่อะ
ก็ของมันมีก็ถอดค่ะ
ทอดอะไร
ถอดเสื้อค่ะพอดีว่าใส่สองชั้นก็ถอดเสื้อบ้างถอดกระโปรงอะไรอย่างงี้
ดูท่าจะถอดลำบากให้พิธีกรช่วยถอดไหม
ถอดซับใน เกรงใจจุงเบย
เก่งใจจุงเบย เห็นบรรยากาศภายในงานไปแล้วนะฮะว่าพริตตี้แต่ละคงเนี่ย ไม่ใช่คงฮะองค์ครับพริตตี้แต่ละองค์เนี่ยเป็นยังไงฮะขาวๆอวบๆกันหมดเลยนะครับถึง
ใช่ไม่ธรรมดาเลยโอ้โหยิ่งน้องแพรวนี่ยังเด็ด
ผมชอบบะหมี่มากเลยฮะบะหมี่นี่เอ็กมากเลยใช่ไหมครับคุณถึง
ใช่โอ้โหสามแปดสามแปด
แปดนี่สามแปด
ทะลักถึงกับทะลัก
อ่ะแล้วรถ drift ภายในงานก็เจ๋งๆกันทั้งนั้นเลยฮะและโดยเฉพาะ เอ็มอรรถพลนะฮะว่าได้ข่าวว่าได้แชมป์ด้วยนะฮะแชมป์มาวะ
แชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้แต่ดีเจเดย์คนไทยเราเนี่ยถือว่า ระดับโลกได้อ่ะเออ
อ้าวระดับโลกเลยฮะมาปิดรายการยังไงดีวะ
ไม่รู้จะปิดยังไง
แรปโชว์หนึ่งบาร์ฮะ
สวัสดีครับบอสผมเจ้านายผมนั้นชื่อพี่นำเขาชอบเจอพิตตี้แล้วเขาชอบกลับไปตำ ถึงแม้พี่ไม่ต้องเสียใจถ้าพี่นั้นไม่ได้ปั้ม แต่ขอให้พี่นั้นเอ้ย